ไม่รู้จริง
อา
แล้วดันพูดไอ้คนไม่รู้จริงแล้วดันพูดเนี่ยก็
อา
ยุ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ถึงได้เกิดภาวะอย่างนี้
ค่ะ
นะฮะทีนี้พอมาถึงวันเนี้ย นะครับก็ต้องรีบไปเนื่องจากว่าน้ำจาก4เขื่อนนะปล่อย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะลงมาเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ 200 ล้านนะต่อวันนะครับเปิด10วันก็มา
เพราะสี่เขื่อน ก็เต็ม limit แล้ว ค่ะ ค่ะ
2,000 ก็แปลว่าน้ำเหนือเนี่ยยังเข้ามาอีกนะชัยนาทยังปล่อยที่ 2,900
ค่ะ
นะก็แปลว่าท้ายเขื่อนเนี่ยนะฮะก็ยังจะเจอสภาพนี้คุณรีบไปซ่อมซะรัฐบาลนะฮะสั่งนะครับให้เอาบิ๊กแบกนะฮะไปใส่เสียทำตอนนี้สิ่งที่ควรทำที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือไปใส่เสีย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่าทำทีนะฮะเหมือนกับว่าไม่เป็นไรแล้วน้ำท่วม เดี๋ยวรัฐบาลจ่ายเงิน นะครับ
อืม
จ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายช้าจ่ายเร็วไปสนใจแต่การ
เยียวยา
จ่ายเงินเยียวยา จนชาวบ้านเขาบอกเขาไม่ต้องการ ได้เงินมาก็ไม่ใช้
เขาอยากให้น้ำออกจากบ้านก่อนตอนเนี้ย
เขาอยากให้เอาน้ำออกจากบ้านเขาเขาอยากทำมาหากินในชีวิตเขา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็อีกถ้าพูดแบบการเมืองนะคุณเน้นเรื่องเยียวยาเรื่องให้เงินเรื่องจ่ายเงิน คุณหวังการ ประโยชน์ทางการเมืองคือการเลือกตั้งใช่ป่ะ
อ่ะปีหน้าเลือกตั้งใหญ่เกี่ยวไหมอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเพราะมันอีกไม่กี่เดือนอ่ะ
ค่ะค่ะ
คนเขาก็มอง
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเขาก็มอง
อืม
เพราะเขามองอย่างนั้นเขาได้พูดว่า
ค่ะ
พวกฉันไม่ต้องการเงินฉันต้องการให้เอาน้ำเนี่ยออกไปจากบ้านฉัน
ค่ะ อา
นะเพราะนั้นก็อยากเตือนรัฐบาลนะ
ค่ะ
ณวินาทีเนี่ยไอ้ช่วยก็ช่วยนะครับช่วยเร็วก็ถูกต้อง
ค่ะ
แต่อย่าไปเน้นไปไหนก็บอกเดี๋ยวให้เงินเดี๋ยวให้เงินนะ